ดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ iMac Good Car ค่ะ รถสวยนะคะของจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะคะ ก็คือเต็นท์แม็กกูดคาร์ของเรานะคะ มีรถมากกว่า 200 คันนะคะ แล้วก็มีสาขามากกว่า 5 สาขาเลยนะคะ วันนี้น้องไอซ์พามาชมเจ้า NISSAN MARCH นะคะเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2018 คันนี้เลยนะคะ คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เทานะคะ หรือว่าสีบรอนซ์เงินที่เรียกกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าภายในของเขาน่าใช้งานขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ภายในนะคะของเจ้า NISSAN MARCH นะคะเกียร์ธรรมดาปี 2018 คันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ค่ะเป็นสายประหยัดนะคะ ประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งน้ำมันนะคะ ตอนนี้น้ำมันแพงมากนะคะ ออกรถคันนี้ไปนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่อง 1.2 นะคะ ตัว S นะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2018 คันนี้ค่างวดเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ไมล์วิ่งเพียงแค่ 55,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ นี่รถสวยๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราเปลี่ยนหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ เป็น NISSAN MARCH เกียร์ธรรมดาปี 2018 นะคะ ก็ติดต่อไอซ์มาได้เลยนะคะ ทางเบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ให้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่หน้าเครื่องกันบ้างนะคะ หน้าเครื่องของเจ้า NISSAN MARCH เกียร์ธรรมดาคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่ามาร์กยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีการดัดเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็เพจอยู่ที่เดิมเนาะ รับประกันนะคะ หลังการขายให้ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเลยนะคะ ถ้าออกรถกับเราเนาะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะทำอาชีพอะไรก็ออกรถกับเราได้นะคะ ขอให้ติดต่อเข้ามาแค่นั้นเองนะคะ ขอให้ติดต่อเข้ามาแค่นั้นเอง สำหรับวันนี้นะคะไอซ์ก็พามาชมคร่าวๆนะคะสำหรับ NISSAN MARCH เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ ส่งเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องพาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ